สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ ในคลิปนี้นะฮะเคนจะมาสอนวิธีการลบบรรทัดว่างของโปรแกรมเพจออกนะครับ
KanexKane Channel
โดยที่บรรทัดว่างเป็นยังไงฮะก็คือสมมุติว่าเราเขียนบทความหรือว่าเราเขียนนิยายอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีการเว้นบรรทัดแบบนี้ ซึ่งปกติเราน่าจะเว้นกันประมาณนี้ก็คือไม่มีบรรทัดว่างแต่ก็สมมุติว่าเรามีบรรทัดว่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย ไอ้สัญลักษณ์เนี้ยแปลว่าการเว้นบรรทัดนะไอ้ตัวที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์พายเนี่ย วิธีการเปิดก็คือไปที่ view ตรงนี้จะเป็นขึ้นเป็น hide เพราะว่าเคนเปิดไปแล้วนะถ้าเกิดกดปิดเนี่ยมันก็จะปิดใช่ไหม ไปที่ view แล้วก็ show invisible นะมันจะโชว์สัญลักษณ์เว้นบรรทัดขึ้นมานะฮะ โดยที่เว้นบรรทัดเนี่ยวิธีการเอาออกอ่ะคือแบบสมมุติว่าเราไป select อย่างเงี้ย select แล้วกด command F แล้วก็หวังว่าการ paste ขึ้นไปอย่างเงี้ยที่เราก๊อปมามันจะหาเจอแต่ก็คือมันหาไม่เจอนะ เห็นไหมมันจะขึ้นว่า not found คือหาไม่เจอวิธีการให้มันหาเจอก็คือใช้เครื่องหมาย slash ไปทางขวาอย่างนี้แล้วก็ n มันก็จะ select เห็นไหมมันจะ select ตัวที่เป็นเว้นบรรทัด แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราใส่ตัวเดียวเงี้ยเรากด replace มันจะหายหมด เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ตรงนี้ก็คือให้เราใส่เข้าไป2ตัวแบบนี้ ทีนี้เราก็จะ replace มันด้วยเหลือตัวเดียวแบบนี้ ก็กด replace เลยมันก็จะบรรทัดขึ้นมาติดกันเรียบร้อยแล้ว โอ้ ง่ายไหมง่ายมากแต่เขียนหานานมากอันนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งสมมุติว่าเรามีการ insert page break เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ มันก็จะตบหน้าลงมาเห็นไหม page break ก็คือการตบหน้าลงมาแบบนี้ แบบนี้มันก็จะแบ่งเป็น2หน้าตรงนี้คือ page break ตรงนี้ก็คือเป็นเว้นบรรทัด วิธีที่เราจะ select page break อ่ะคือบางคนอาจจะเริ่มสังเกตแล้วว่าถ้าเป็นโปรแกรม Page เนี่ยมันใช้การ slash ไปทางขวาแล้วก็ใช้ตัวอักษรใช่ไหมเราอาจจะเริ่มแบบใส่ดูก็ได้ว่ามันน่าจะเป็นตัวไหนอย่างตัวเนี้ยชื่อว่า page break ใช่ไหมมันก็ควรจะเป็นตัว P ถูกไหมเราก็ลองใส่ดู P แบบนี้ ก็ถูกด้วยก็จะเห็นว่ามัน select page break ถ้าเราอยากเอา page break ออกเราก็แบบก็ replace ไป อย่างนี้นี่เอง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เคนด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย